ดูเหมือนว่าเราจะหมดภารกิจกับที่นี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่ใน Blox Fruits อีกเช่นเคยนะคะ ไม่ได้มาเจอกับน้องหมานะคะ แต่ว่ามาเจอกับนามินั่นเองค่ะ วันนี้เป็นฤกษ์ดีค่ะทุกคน เราจะเดินทางไปที่โลกสองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เลเวลของเราสามารถเดินทางไปที่โลกสองได้แล้วค่ะไปไปกันเลยดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเจอกับผู้คุมของคุกซะก่อนนะคะ เป็นวิธีการเดินทางข้ามเกาะค่ะ เขาเป็นคนเฝ้าคุกใต้ดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาเขากันนะคะ น่าจะอยู่ทางโน้นนะ เอาล่ะ ขอกลายร่างก่อนแล้วกันนะ ไปกันเลยโว้เป็นน้องหมาสุดเท่ เรากำลังเดินทางไปที่เพรสเซนนะคะทุกคน มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน ขอคุยกับเขาหน่อยแล้วกันนะคะ แต่จะต้องกลายร่างเป็นคนซะก่อน โอเค เรียบร้อยมา เอาล่ะ ขอคุยด้วยหน่อยนะคะ โอ้ น่าสนใจ เขาคิดว่าสวอนอยู่ที่โลกสองค่ะ คิดว่าเราน่าจะต้องไปตามหาเขาที่โลกสองนั่นเองนะคะ สวอนเป็นบอสที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะ และเขาก็บอกว่ามีกัปตันนะคะ ที่สามารถที่จะพาเราไปที่นั่นได้ เขาอยู่ที่มิดเดิลทาวน์ค่ะทุกคน ขอให้เราโชคดี เอาล่ะทุกคน น่าสนใจแล้วสิคะ มีกัปตันที่จะพาเราไปได้ค่ะ ตอนนี้เราไม่มีเรือเลยนะคะ ต้องไปพึ่งเรือของกัปตันแล้วค่ะ ไป ไปที่มิดเดิลทาวน์กันนะคะ กายล่าง มิดเดิลทาวน์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันกับ Pirate Starter ค่ะ อยู่แถวๆนี้เองนะคะ น้องหมาวิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือ Pirate Starter นะคะ มิดเดิลทาวน์อยู่ข้างหน้าเราค่ะทุกคน ไปกันเลย โอเค ชึบ ถึงแล้วค่ะ ไหนขอดูซิ กัปตันอยู่ที่ไหน มีกัปตันคนนึงนะคะ ที่จะพาเราไปได้ แต่ว่าการหาเขาก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ อันนี้ Food Dealer ค่ะไม่ใช่กัปตันที่เรากำลังตามหาอยู่นะ ไหนอยู่ไหนเอ่ย เห็นบอกว่าอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนของเกาะนี้ค่ะ อ้าวนี่ไงเจอแล้วค่ะ กัปตันผู้มีประสบการณ์นะคะ มาเรามาคุยกับเขาสักหน่อยนะคะ เป็นน้องหมาคุยนะคะ รอบนี้ ฉันสามารถพาเธอไปที่ Second Sea ได้นะ แน่นอนอยู่แล้วเอาล่ะ teleport เลยเหรอ โอ้โห มาแล้วนะคะทุกคนเขาพาเรามาที่ Second Sea เรียบร้อยแล้วค่ะ นึกว่าจะต้องเดินเรือซะอีกนะ แต่กลายเป็นวาร์ปซะงั้น หูเป็นยังไงเป็นยังไง อันนี้ให้เลือกทีมก่อนนะคะเลือกทีมซะก่อน โอ้โห นี่เหรอเนี่ยบล็อกสอง ว้าว น่าสนใจมากเลยค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะทุกคน โอ้ มี food dealer อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ว้าว น่าสนใจไหนขอดูสิ มีอะไรบ้าง โอ้โห ก็คล้ายๆโลกเดิมเลยนะคะ ของบางอย่างหมดเอาล่ะ มีอะไรอีก น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อันนี้คืออะไร Sea Captain นี่เขาสามารถพาเรากลับไปที่ main world ได้ค่ะ ถามว่าเราอยากไปไหม ก็จะพาเรา warp ไปนั่นเองนะ <laughs> โอเค ไปเดินทางกันต่อนะคะ นี่น่าจะเป็นเกาะแรกนะคะ ชื่อว่าเกาะ Kingdom of Rose เอาล่ะ น่าตื่นเต้นใช่ไหม ที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะโอ้เกาะแห่งนี้มันกว้างมากเลยนะคะ มีคู่ต่อสู้แล้วด้วยอะ่ะ สุดยอด เดี๋ยวขอเดินตามทางดีกว่านะ เหมือนจะเป็นเมืองใหญ่เลยนะคะโอ้สามารถรับ quest ได้ด้วยนะ Area ที่หนึ่ง Quest Given นะคะ มีคนให้เราสู้อยู่ทั้งหมด สาม คนมี diamond ด้วยนะ แต่ว่าถ้าสู้กับ diamond เนี่ยต้องมีเลเวล เจ็ดร้อยห้าสิบ ก่อนนะคะ หูได้ เอ็กซ์ พี เยอะมาก น่าจะแบ่งเป็นหลาย Area นะคะโอ้มีหลายโซนเลยค่ะทุกคน ที่นี่ดูใหญ่มากอะ่ะ เขาบอกว่าเมืองแห่งนี้นะ มีที่สุ่มกาชาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะ แต่ว่าเรายังหาไม่เจอเลยนะคะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้เราเห็นอะไรอยู่ด้านหลังคะเนี่ย ต้นไม้ยักษ์ค่ะ หูนี่คิดถึงต้นถั่ววิเศษเลยนะคะ ที่ที่เราจะสามารถขึ้นไปในเมืองโบราณได้นะคะ โดยการใช้ต้นถั่วพวกนี้แหละค่ะ โอ้เป็นการเดินทางไปอีกเกาะนึงเหรอคะเนี่ย ว้าว น่าสนใจมากๆเลยค่ะ โห แล้วโน่นนะคะก็มีเกาะหนึ่งโห นี่ด้วย นี่ก็มีเกาะหนึ่ง รู้สึกว่าเกาะที่นี่จะใกล้กว่าโลกแรกมากๆเลยนะคะ ดูเขาอยู่ใกล้ๆกันไปหมดนะคะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าไกลอยู่นะคะ เพราะว่า map แต่ละ map เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะ โดยเฉพาะเมืองแรกนี้นะคะ โอ้ ด้านในเขามีอะไรเอ่ย โอ้โห มีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ มีเนิร์ดด้วย เนิร์ดทำอะไรเนี่ย คุยได้ปะโอ้บาซิโอนะคะ มาดูก่อนนะคะว่าเขาคือใคร รับ quest จากบาซิโอได้นะคะ อ๋อ เป็น quest ของคอลอสเซียมค่ะ เขาบอกว่าอยู่ที่หลังคาเฟ่นะคะ ใช่หรือเปล่าอ้าใช่จริงด้วยค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ Blox Fruits กาชาค่ะ เอาล่ะ มาดูซิว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะคะ นี่คือการสุ่มรอบแรกของโลกสองเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ขอให้ได้ผลดีๆเถอะนะคะ ราคาแพงขึ้นด้วยนะ Flame Fruit โอ้โห นี่เลยค่ะ ได้ผล flame มาอีกแล้ว ดีนะที่ครั้งที่แล้วเราใช้ไปแล้วนะคะ นี่ ขอเก็บก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะทุกคนมาถึงโลกสองนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่สำคัญของโลกสองนั้นก็คือผลปีศาจอันนึงนะที่เหมาะกับโลกนี้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือผล portal ค่ะทุกคน เพราะว่ากว่าที่เราจะเดินทางไปในเกาะต่างๆนะคะ จะต้องใช้เวลาแล้วก็เสียเวลามากๆเลยนะคะ ถ้าเราไปทางเรือหรือว่าวิ่งไปนะ ถึงจะมีน้องหมาแต่ก็ใช้เวลาอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับผล portal ค่ะ เสียดายที่เมื่อกี้เราสุ่มไม่ได้นะ <laughs> นี่เลยนะคะ ผล portal ค่ะ หรือว่าผลวาร์ปนั่นเองนะคะ เป็นผลสาย neutral นะคะ เราอยากได้เขามากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้เราเดินทางได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ส่วน ability level นะคะ ก็มีอยู่ทั้งหมด ห้า level ด้วยกันนะ หนึ่ง ห้าสิบ สองร้อย สามร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย ค่ะ ซึ่งเราคิดว่ากว่าจะวาร์ปไปไหนมาไหนได้เนี่ย น่าจะต้องเป็นเลเวลที่ สามร้อย แน่เลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราคิดว่าโลกสองน่าจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อเขาเลยนะคะทุกคน ราคา สองพัน Robux ค่ะ โอ้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราซื้อผลที่เป็น permanent นะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าผล portal เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ mastery แรกนะคะ มาดูก่อนนะว่าถ้าคลิกแล้วเนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่า อุ้ย ได้ค่ะทุกคน สามารถวาร์ปได้ในระยะทางสั้นๆนะ แต่ว่ามัน delay นิดนึงไหมอะเรารู้สึกว่ามัน delay นิดนึงอะมันไม่เร็วนะคะ ต่อไปนะคะ mastery ที่หนึ่งนะคะ portal dash เป็นยังไง โอ้ แปลกมาก เดี๋ยวนะทุกคน ขอดูอีกทีนะคะ เหมือนคล้ายๆกับ dash แต่ว่าเดินทางได้ไกลมากกว่านะ เดี๋ยวเราไปลองกันกับทหารก่อนแล้วกันนะ โห วิ่งช้ามาก เดี๋ยวใส่แว่นซะหน่อยนะคะ ไหนแว่นตานี่ นี่เลย เพื่อจะได้วิ่งเร็วมากขึ้นนะคะ นี่เราเจอเหยื่อแล้วค่ะทุกคน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะพลังเยอะนิดนึงนะ ต้องระวัง นี่ โอ้ ว้าว เจ๋งอ่ะ พอมีศัตรูแล้วเจ๋งมากเลยค่ะทุกคน เราจะวาร์ปไปชนกับศัตรูเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาใช้แบบนี้หรือเปล่านะ โอ้โห สุดยอด จากนั้นนะคะก็จะมีพลังลงมาโจมตีคู่ต่อสู้ค่ะ อุ้ย <laughs> เป็นเหมือนก้อนหินอะไรไม่รู้สีดำ แต่เราจะเป็นการพุ่งหาศัตรูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แอบอันตรายนิดนึงอะ พลังโอเคมากนะ โอ้โห นี่คือคิวแค่ตัวเดียวนะเนี่ย สี่สิบเอ็ด Mastery <laughs> สุดยอด ไวมาก มีคนเมื่อกี้อีกไหม อันนี้ไง นี่ไง เจอละ เจอละ เอาละค่ะทุกคนมันรวดเร็วมากเลยนะคะ มาโลกสองแต่แรกก็ดีนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าระยะทางจำกัดมากๆเลยนะ วิ่งไกลไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้หลังจากใช้ skill นะ เพราะว่าอันตรายสุดๆ ถ้าคลิกเฉยๆนะคะ เป็นการวิ่งผ่านเฉยๆ ไม่มีการทำ damage นะ อาจจะเป็นการ dash หนีคู่ต่อสู้นั่นเองนะคะ โจมตีก็ใช้พลังค่อนข้างสูงค่ะ ดูดีเหมือนกันนะ เข้าใจแล้วว่าทำไมผล portal ถึงสำคัญนะคะ ศัตรูที่โลกนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีพลังเยอะมากเลยค่ะ ดูสิ พลังการโจมตีแบบสุดๆอะแต่ผล portal นี่เจ๋งจริงนะ แค่ท่าแรกนะคะเนี่ย เอาละค่ะ ว้าได้มาแล้วนะคะ ท่าที่สองค่ะทุกคน ขอดูท่าแรกเมื่อกี้ อันนี้คือท่าแรกนะคะ ปล่อยวาร์ป โอเค ได้มาแล้วนะคะ Parallel Escape นะคะ Parallel Escape เป็นยังไง หนีไปด้านตรงข้ามงั้นหรอ อันนี้จะใช้หนีอย่างเดียวหรือเปล่าคะเนี่ย ทำการโจมตีหรือเปล่า โอ้โห อะไรคะเนี่ย สุดยอด เฮ้ย สุดเจ๋ง ว้าวอ่ะอีกทีนะคะ Parallel Escape อ๋อ มีสองประตูนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะลองอีกทีนะคะโอ้ศัตรูแต่ละตัวมีอาวุธไม่เหมือนกันด้วยนะ เจ๋งอะหรือว่าตอนที่เราหนีเขาจะมองไม่เห็นหรือเปล่า Parallel Escape อีกทีนะคะ นี่นะคะทุกคน โอ้โห มันเท่มากๆเลยนะ เหมือนเป็นการที่เราหนีไปที่โลกคู่ขนานนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ผล portal มันเท่มากๆ เห็นแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ แต่เราต้องขอตัวไปศึกษาเขาก่อนนะคะ แล้วก็ขอตัวไปฟาร์มเลเวลอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ